อันยองค่ะ ตอนนี้ฮุนโซมาทานเที่ยงนะคะ ที่กระบี่ค่ะ ดูบรรยากาศด้วย ริมทะเลเลยค่ะ แบวมาก เรามาชมเพื่อนร่วมทริปนะคะ
อีกแล้วนะ
นางเพิ่งฟื้นเมื่อคืนนางแบบว่าถึงกระบี่กันสองสาวนะคะ น้องวิเวียนค่ะ
สดชื่น โอ้ my god ชอบมากเลยอ่ะ
ถึงกระบี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้ถึงกระบี่อุ้ยแซ่บมากยิ่งกว่าส้มตำปูปลาร้าอีกค่ะ
<laughs> แล้วก็น้องยาย่าอารยาค่ะ
ดีค่ะ วันนี้ตื่นมาก็ล้างสารพิษด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ กับ
ล้างล้างยังไงคะล้างหน้า
ล้างสารพิษไง
โอ้
แม่แล้วก็ล้างดีท็อกซ์แล้วก็ ต้มน้ำปูปลาร้าค่ะซูมนิดนึง โอ้ยเผ็ดมาก
ปูอยู่ไหนคะ
ปูเขาลืมเติม <laughs> เผ็ดค่ะ
อันเล็ดเจ็ดดวง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ เดี๋ยวจะไป
สั่งปูปลาร้าไม่ยอมใส่ปูอ่ะ
ดำน้ำกันนะคะ อืม